NV350
ลองขึ้นไปดูนะครับ
สวยขนาดนี้นะคะ ด้านหลังตีเครื่องเสียงไว้ด้วยน้องหนึ่ง
คันนี้ มีนะครับมีเครื่องเสียงนะครับมีลำโพง4ดอกนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับมีทีวีมาให้นะครับทีวีก็สามารถเสียบกับสาย USB ได้ หุ้มมาเพื่ออะไรนะครับลูกค้าต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับถ้าเป็นเดิมๆจากโรงงานมันจะเป็นขุยเป็นขนติดฝุ่นละอองง่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ Nissan Urvan 350นะคะคันนี้ปี 2018 เอาไปเพียง
479,000 บาท
479,000 บาทค่ะ
นะครับ 479,000 บาทลูกค้าครับปีใหม่ๆนะครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,000 ถึง 9,000 บาทไม่ได้เปลี่ยนโฉม
ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนโฉมค่ะ
ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าโฉมในโชว์รูมนะครับ
หน้ากระจังหน้าเขา
ครับ
นะคะตัดลงมาแล้วดูเหลี่ยมเลยนะคะ ไฟเอ่ยน้องหนึ่ง ดูโครเมียมใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ครับ
มันเพิ่มความดุดันมากๆโครเมียมใหญ่ๆไฟใหญ่ๆเพิ่มความดุเพิ่มความแบบเขาเรียกว่าหล่อเต็มสูบนะ
ใช่ครับ
น้องหนึ่ง
แล้วดูนะครับ ไฟเลี้ยวของเขานะครับ นี่นะครับเหมือนกับ คนปัดแก้ม นะครับ
มันเป็นยังไงคะน้องหนึ่ง
เหมือนคนปัดแก้มนะครับดวงตาของเขานะที่ผมจับไม่ดูนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเสมอนะครับมันมีส่วนเว้านะครับลูกค้าครับแต่เรามองไม่เห็นตัวนี้ผ่านลมมาระบายความร้อน ตรงตัวนะครับระบายความร้อนนะครับ ทำให้อุณหภูมินะครับของเหลวที่หมุนอยู่ในระบบของเครื่องยนต์นะครับ ไม่สูงจนเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้การใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ ยืดอายุขึ้นไปอีกนะครับผม
นี่คืออะไรน้องหนู
ตัวฉีดน้ำฝน
นี่ค่ะมอเตอร์ปิดน้ำฝนจะอยู่ด้านฉีดน้ำฝนจะอยู่ด้านในนะคะ
ใช่ครับ
ดูแค่ที่ฉีดน้ำฝนเขายังตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
เขาต้องตั้งชันสูงขึ้นมา
แล้วเงาแวบเลยน้องหนึ่ง
ใช่
ไม่มีแตกไม่มีเงาไม่มีร้าวเลยนะคะ
บ่งบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่ได้ไปจอดทิ้งไว้แถวไหนนะครับจอดไว้อย่างดีนะครับเพราะว่าแผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับมันถ้าเกิดโดนแดดบ่อยๆนะครับพี่ขวัญมันจะเป็นสีออกด้านๆ
สีขาวนวลใสน้องหนึ่งเก๋ไก๋อีกหนึ่งแบบดู
ตัวนี้นะครับก็เขาเรียกว่าบังนะครับบังอะไรครับเวลาฝนตก นะครับต้องขอเรียนแจ้งแบบนี้นะครับฝนตกนะครับ น้ำที่ว่าปะทะกับฝนนะครับมันชอบมาที่กระจกอันนี้ใส่หมวกไปเลยครับเหมือนแก๊ปเห็นพร้อมๆกันนี่แหละพี่ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ ลง เดี๋ยวเรียนตามลูกค้าตามตรงเลยดีกว่านะคะตรงนี้ที่จริงเขาจะมีพื้น
ครับ
มีแผ่นอัดไว้อย่างนี้นะคะแต่เจ้าของคนนี้เขาตีพื้นเหยียบตรงนี้ไว้เลยแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมืออะไหล่ของเขาวางอย่างนี้
ทำให้ดูง่าย
ทำเวลาให้คุณเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องที่ต้องใช้พวกนี้คุณดึงใช้งานได้เลย
ถูกต้อง นี่นะครับ
479,000 บาทตอกย้ำปี 2018 NV 350
ครับ ลองขึ้นไปดูนะครับ
สวยขนาดนี้นะคะ ด้านหลังตีเครื่องเสียงไว้ด้วยน้องหนึ่ง
คันนี้ มีนะครับมีเครื่องเสียงนะครับมีลำโพง4ดอกนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับมีทีวีมาให้นะครับทีวีก็สามารถเสียบกับสาย USB ได้นะครับแล้วก็ข้างบนนะครับพี่ขวัญครับก็ไม่ถือว่า ขี้เหร่นะครับเขาหุ้มบุหนังมานะครับข้างบน
หุ้มเรียบร้อย
นะครับ หุ้มมาเพื่ออะไรนะครับลูกค้าต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับถ้าเป็นเดิมๆจากโรงงานมันจะเป็นขุยเป็นขนติดฝุ่นละอองง่าย
ค่ะ
เป็นหนังนะครับมันสามารถเอาผ้าจุ่มน้ำมันหมาดแล้วเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ
ใช่ค่ะ 14รูแอร์นะ14ช่องแอร์นะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบริเวณรถเนี่ย เย็นฉ่ำ 100% เย็นฉ่ำ 100% สวยมากน้องหนึ่ง
ครับ
ทีวีได้ด้วยนะคะ แต่ความยาวความสูงอู้น้องหนึ่ง ขณะน้องหนึ่งนั่งนี่คือหัวไม่ชนนะเหลือเยอะเลยนะไม่อึดอัด
นี่ยังเหลือเยอะ นะครับ นี่นั่งสบายเลยนะครับ
ไม่อึดอัดเลยนะคะสูงมาก ดูให้ลูกค้าเลย
ยางใหม่ไหมครับยางใหม่ไม่ใหม่นะครับถ้ายางไม่ใหม่เราเปลี่ยนแต่ว่ายางใหม่อยู่
เปลี่ยนให้ฟรีเลย
ยางใหม่อยู่นะครับ ข้างหลังพี่ขวัญชอบเลยเวลาขึ้น
เป็นไร แน่นอนพี่ขวัญเตี้ยไงคะ
เอาของข้างหลังพี่ขวัญชอบเลยมีที่เหยียบด้วย
นี่ค่ะไม่มีนะยกเว้น Nissan Urvan นะ
ใช่ ครับ
ยกเว้น Nissan Urvan นะคะยี่ห้ออื่นไม่มีนะคะนี่ค่ะ
น่าเหยียบนะครับ
เหยียบขึ้นได้เลยน้ำหนักกี่ร้อยโลขึ้นได้เลยนะคะ
บางคนนะครับวางของดับกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยเปิดไฟค่ะเก็บของได้เลย คือคุ้มค่าน้องหนึ่งคุ้มค่า นะคะเป็นไงคะน้องหนึ่ง
นะครับ ด้านข้างนะครับเดิมๆนะครับลมยางก็ใช้ยางในเจนนะครับ แปะไว้อยู่แล้วก็ทางขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับสีต้องถลอกบ้างนะครับเพราะ
อ๋อ สีถลอกถือว่าปกตินะคะเพราะทางขึ้นแล้วก็ถ้าสีบางๆอย่างเงี้ยเห็นข้างในแปลว่าไม่ได้โป๊สีไม่ได้ทำสีอะไรมานะคะ
ใช่ครับ ทางขึ้นนะครับ ไม่ได้โป๊นะครับ
ถือว่าโอเค
แก้มเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมด
น็อตเดิมแก้มเดิมไม่มีแกะประตูเดิมไม่ถูกถอดนะคะการันตีเลยค่ะเลขไมล์แท้นะคะปี
ใช่ครับ ครับ
2018 ค่ะลูกค้าค่ะปี 2018 ค่ะลูกค้าค่ะ
ครับ
479,000 บาท
นะครับ 479,000 บาทครับลูกค้าครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวังค่ะ confirm อีกรอบนะคะรถนิสสัน NV 350 นะคะตัวนี้นะคะ ราคา
479,000 บาท
479,000 ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยไหม
ดอกเบี้ยพิเศษต้องอยู่กับลูกค้าด้วยแต่ที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์ซื้อรถกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้หรือน้องตองหนึ่งจัดส่ง
ฟรีฟรีฟรี
ทั่วประเทศไทยครับบอกได้เลยคำเดียวไม่มีผิดหวังโทรที่เบอร์โทรศัพท์ 08325 ตัวแล้วก็ 03 หรือโทรเบอร์พี่ขวัญ
086-315-9977 ได้หมดไม่ถ้าสดชื่น
นะครับ หรือเบอร์ผมนะครับถ้าใครไม่รับสายแล้วก็โทรเบอร์ผมนะครับ 086-865-6996 ถ้าผมไม่หลับผมจะรับสายนะครับท่านลูกค้าครับ <laughs> ก็ติดตามอีกช่องหนึ่ง
นะ
YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเรื่องราวอัปเดตจะเด้งมันอยู่หน้าจอมือถือท่านวันนี้ผมกับพี่ขวัญ
ขอลาก่อนขอทุกคนโชคดีมีความสุขเทศกาลสงกรานต์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ